เต่ากับกระดองหนักอึ้ง หนักแค่ไหนก็ไปได้ เปิดด้วยเสียงเต่าถอนหายใจแบบหนักๆ เต่า ชีวิตมันไม่ง่ายแต่ทำไมกระดองฉันต้องใหญ่ขนาดนี้ ตัดภาพ เต่าขูดไปกับประตู กระดองติดเก้าอี้ หรือกระดองบังชามบะหมี่ ภาค ถึงกระดองจะใหญ่แต่ก็ยังหามุมแปะให้ตัวเองได้ ตัดภาพ เต่าใช้กระดองเป็นโต๊ะทำโยคะบนกระดอง หรือสวมแว่นตาเติม feel แฟชั่น เต่า กระดองฉันไม่ใช่ภาระมันคือเอกลักษณ์ ดูสิใครมีแฟชั่นได้เท่านี้ ภาค ไม่ว่าชีวิตจะแบกแค่ไหนทุกคนก็หาจังหวะที่สุดยอดของตัวเองได้ ภาพเต่าเดินช้าอยู่กลางฝูงชนแต่คนหันมามองชื่นชม ภาค จำไว้ว่าความไม่เหมือนเดิมคือสิ่งที่ทำให้เราเจ๋งแม้แต่เต่าก็ยังสอนเราเรื่องนี้ได้ เต่าส่ายกระดองพร้อมโบกมือให้กล้อง ภาค ลองดูสิ จะเป็นตัวเองให้สุดแล้ว ชีวิตจะสนุกสุดเหวี่ยง เพียงคุณกดติดตามเรามาเล่นใหญ่ไปพร้อมกันได้เลยตอนนี้